ได้ 169 ราย มิติด้านการเข้าถึง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ที่เปิดยังมีอีกนะคะ
ท่านทรงรักวรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กับผมนายกองโทเสนีมโน นายอำเภอปราสาท รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในโครงการจัดงานตลาดนัดอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง แก้จน ได้มอบหมายให้อำเภอบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งในภาครัฐและเอกชน ภาคประชาสังคม ภายใต้แนวทางของศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอปราสาท
เรียนท่านทรงลักษณ์ วรภัย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กล่าว จังหวัดสุรินทร์จึงตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นกลไกเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เปิดในครั้งนี้แทนนะคะ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเห็นว่าในการจัดงานโครงการตลาดนัดอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปราสาทเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าในครั้งนี้นะคะมีการจัดเมนูนะคะหรือการสาธิตอาชีพในอาชีพต่างๆที่ท่านคิดว่า ท่านจะสามารถนำไปประกอบอาชีพ และสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ จะเห็นว่าจากกลไกที่กล่าวนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เราอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมด แต่ แม้เพียงนิดเดียวที่เราจะขวนขวายหาความรู้ ขวนขวายที่จะหารายได้ เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัว เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
นายสุรพงษ์ศิลาอ่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทพนมค่ะ นางเบญจมาศแก้วรัตน์ท่านผู้แทน
นะคะแทนท่านเกษตรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะและขอเชิญ
มอบปัจจัยต้นทุนการผลิตให้กับตัวแทนครัวเรือนนะคะ
วันนี้อำเภอปราสาทนะครับได้จัดโครงการตลาดนัด อาชีพ เศรษฐกิจพอเพียงแก้จนเพื่อคนอำเภอปราสาทนะครับ ก็เป็นการบูรณาการ ระหว่างทางอำเภอปราสาทโดยศูนย์ในการขจัดความยากจนภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับทางอบจ.สุรินทร์โดยจัด ฝึกอาชีพนะครับทั้งหมด 30 อาชีพให้กับครัวเรือนยากจนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายตามโครงการแก้ไขปัญหา ความยากจนของอำเภอปราสาทของเรานะครับโดยเราได้จัดตั้งกองทุนอำเภอปราสาท โดยรับบริจาคจาก ประชาชนในพื้นที่นะครับคนละ10 บาทหรือตามกำลังศรัทธานะครับมาเป็นกองทุนสำหรับการใช้จ่ายช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของที่อยู่อาศัยทั้งในเรื่องของการสร้างเสริมอาชีพ นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีการ มอบหลังจากอบรมอาชีพเสร็จแล้วนะครับก็มีการมอบ เครื่องมืออุปกรณ์ทำมาหากินมอบพันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่นะครับเอาไปเพื่อที่จะลดรายจ่าย นะครับเพิ่มรายได้นะครับทุกครัวเรือน
ชัยมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับโครงการวันนี้นะครับก็เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเกี่ยวกับการที่มาฝึกอาชีพมามอบอาชีพมาอบรมอาชีพกับโครงการที่บอกว่าโครงการตลาดนัดอาชีพเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอปราสาทในวันนี้ก็เป้าหมายอย่างที่ทราบนะครับเพื่อปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้กินดีอยู่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้โครงการหนึ่งครับที่ผมจะต้องจัดลงไว้ ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ร่วมกับแต่ละท้องที่ของจังหวัดสุรินทร์เราแต่ละอำเภอถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เราต้องจัดลงไว้ต่อไปครับ
1 2 3 คนชูเป็นเลขบอกอะไรหรือเปล่า
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทับทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ